เราเริ่มต้นกันวันนี้ปฏิบัติการการล่าตัวนักโทษแป้งคุณผู้ชมครับยังจับไม่ได้แต่ว่าวันนี้เอาจริงมันมีข่าวมาก่อนหน้านี้แหละว่าเสี่ยแป้งแกน่าจะลงเขาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
และวันนี้แนวโน้มน่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม
เนื่องจากว่าชุดปฏิบัติการซึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อชุดเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาให้ข้อมูลมามีการประเมินว่าวันนี้แป้งอาจจะลงเขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วถามว่าถ้าแป้งลงเขาไปแล้วแป้งจะไปอยู่กับใครอันนี้แหละฮะจะเป็นโจทย์ใหม่ของทางเจ้าหน้าที่แต่ยังไงก็ตามแต่มันเป็นเพียงแค่กระแสการประเมินจากหน่วยงานที่เขาลงพื้นที่แต่ชุดไล่ล่ายังคงมีอยู่นะครับวันนี้ดูอีกชุดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้เราจะคุ้นชื่อก็คือแร็คคิวปรากฏว่าวันนี้เขาเพิ่มมาอีกชุดหนึ่งครับผู้ชมฮะชุดนี้เนี่ยเขาเรียกว่าซิงก้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชุดนี้เนี่ยถามว่าซิงก้าเป็นชุดปฏิบัติการของตำรวจตระเวนชายแดน สี่สิบสาม
ค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะแปลกใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยชุดนี้ที่เห็นโรยตัวกันอยู่ขณะนี้ภาพนี้อาจจะยังไม่ชัดนะฮะอันนี้เขาถ่ายจากบนเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็จะมีปฏิบัติการเนี่ยก็คือการโรยตัว
ค่ะ
นี่ฮะ ถามว่าซิงก้าที่จะเข้ามาเสริมในการปฏิบัติการล่านักโทษแป้งชุดนี้เขามีภารกิจอะไรอย่างแรกเลยคุณผู้ชมครับเขาเคยฝึกการฝึกของเขาเนี่ยต้องบอกกันว่าทั้งลุยป่าก่อนหน้านี้ในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ดังนั้นเนี่ยพอเข้ามาอยู่ตรงโซนพื้นที่ก็คือเทือกเขาบรรทัดเพราะฉะนั้นเขาจะมีความชำนาญขณะเดียวกันเนี่ยความชำนาญของเขาไม่ใช่แค่ทางบกเท่านั้นทางน้ำทางอากาศก็เช่นเดียวกันแล้ววันนี้ชุดดังกล่าวเองเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าเป็นที่ยอมรับของทางด้านตำรวจเพราะว่าหน่วยงานดังกล่าวเองในภาคเก้าเขาจะเรียกใช้เวลาเกิดภารกิจสำคัญ
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือถ้าชุดนี้ลงพื้นที่เชื่อว่าจะไม่มีการพลาด เพราะฉะนั้นความชำนาญของเขาทั้งการปิดล้อมการชิงตัวประกันการต่อต้านการก่อการร้ายชุดที่เรียกว่าซิงก้าจะเป็นชุดพูดง่ายๆก็คือถ้าสมมุติว่าชุดปกติยังหาไม่ได้ก็ต้องหาทีมที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงวันนี้จริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะจะมีภาพของทางเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษซิงก้าซึ่งเขาลงพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเราเองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับได้มีโอกาสพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่เห็นบอกว่าหน่วยนี้เองเนี่ยชุดซิงก้าเล่าให้ทางทีมข่าวฟังบอกว่าอย่างแรกเลยวันนี้ชุดที่เข้ามาปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะก็ต้องสำรวจเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศตอนนี้จำเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะว่าสภาพอากาศเทือกเขาบรรทัดเนี่ยต้องบอกว่ามันแปรปรวนการที่จะเดินเท้าก็จะเป็นส่วนหนึ่งแต่ก็ต้องประเมินสภาพอากาศด้วยดังนั้นคุณผู้ชมเห็นเฮลิคอปเตอร์ที่เขาฝึกการโรยตัวมาอันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่เขาจะเข้าไปเสริมเรื่องของการส่งเสบียงหรือแม้แต่การต้องการกำลังเสริมถามว่าอุปสรรคซิงก้ามาแล้วครั้งนี้อุปสรรคเป็นอะไรบ้างจิตดี
มีน้ำป่าค่ะเรื่องของฝนที่ทำให้สภาพเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยนะคะและที่สำคัญ รอยเท้าต่างๆที่จะตามมาแกะรอยตอนนี้มันเหมือนถูกชะล้างไปค่ะ
ประเด็นก็คือเรื่องของสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นทากหรือสัตว์มีพิษนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือว่าการลุยป่าในครั้งนี้ของซิงก้าต้องระวังเรื่องทากกัดแล้วก็น้ำกัดเท้าเพราะว่าถ้าเกิดอาการเป็นแผลแล้วจะเกิดการติดเชื้อได้อีกอันหนึ่งฮะที่ชุดปฏิบัติการเปิดใจกับเราก็คือว่าวันนี้การล่าเสี่ยแป้งสำคัญที่สุดบอกกับพรรคพวกเลยว่าการจุดไฟถือเป็นเรื่องอันตราย คุณผู้ชมเคยทราบใช่ไหมกลางคืนเขาดับหมดตามที่เราเคยเล่าถูกไหมฮะเพราะการจุดไฟมันจะเหมือนกับเป็นเป้าล่อให้เสี่ยแป้งอาจเห็นว่าชุดอยู่ตรงนี้
อืม ค่ะ
ดังนั้นสิ่งหนึ่งก็คือเข้าป่ากลางคืนก็ต้องอยู่กันแบบมืดๆแต่ว่าอาหารการกินวันนี้เราเห็นแล้วบอกพี่พี่เป็นชุดใหม่อาหารเอาเข้าไปเป็นอะไรบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีแค่นั้นเลยนะฮะลองฟังเสียงเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งฮะตชดสี่สิบสามใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ที่มาล่าเสี่ยแป้งฮะ
ผมมันเป็นเส้นทางที่น้ำตกครับแล้วก็ มันมีปัญหาคือพอน้ำน้ำป่าหลากลงทีนี้มันเป็นการขาดตอน ขาดตอนในการส่งเสบียงแต่ว่าโดยการแก้ปัญหาก็คือเราตุนเสบียงที่เป็นพวกมาม่า ขึ้นไปแทน ส่วนความไม่ได้หลากแต่เมื่อไหร่ที่เป็นเส้นทางน้ำหลากคือมันเป็นเส้นทางพวกผมเลย ก็จบภารกิจก็คือลงมาก่อนแล้วก็รับภารกิจต่อไป ทุกอย่างต้องคาดการณ์ล่วงหน้า เราเราอย่าอย่าไปไปคิดว่าแบบนี้นะไปแค่สามวันไม่ได้ครับ พาได้ครับมาม่าพวกปลากระป๋องพวกเนี้ยมันมันได้อยู่แล้วเราเราเรามีกาต้ม ไม้ฟืนมันมันมันเปียก
นี่ฮะอันนี้เป็นหน่วยเสริมเข้ามาซิงก้าอย่างที่บอกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ทางด้านของรักคิ้วจำได้ใช่ไหมเมื่อวานเขาลงไปแล้ว
ซิงก้า ค่ะ อืม
ลักคิ้ววันนี้เองคุณผู้ชมฮะให้ดูปฏิบัติการสักนิดหนึ่งส่วนลักคิ้วเองเนี่ยเขาลงพื้นที่เรียบร้อยแล้วและเห็นบอกว่าอย่างชุดนี้เองเนี่ยนะครับพันตำรวจเอกนิติวุฒิพัฒน์ประภัยวันนี้ก็บอกกับเราเหมือนกันนี่ฮะนี่คือชุดลักคิ้ว
ค่ะ
ชุดที่เสริมทั้งเรื่องของเสบียงด้วยแล้วก็จะประจำอยู่ที่เฮลิคอปเตอร์ยอมรับการจะบินฮอวันนี้ของแรคคิ้วลำบากมาก
ใช่ค่ะเพราะว่าสภาพอากาศมันแปรปรวนบ่อยนะคะบวกกับมีต้นไม้สูงทำให้การปฏิบัติภารกิจนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากและชุด Red Q นะคะก็มีหน้าที่หลักอย่างที่คุณพุทธบอกไปนั่นแหละก็คือสนับสนุนข้อมูลการค้นหาทางอากาศจับความร้อนด้วยเรดาร์ระยะไกลสามกิโลเมตรซึ่งไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเพราะสภาพอากาศมันแปรปรวนจริงๆค่ะ
นี่ คุณผู้ชมสังเกตไหมว่าวันนี้ในป่าเดี๋ยวฝนตกเขาต้องตรวจจับความร้อนพอฝนตกมันก็ชื้นความร้อนมันก็ไม่เจอ
ใช่ ค่ะ
แล้วพอกลางวันอันนี้บอกได้แล้วเจ้าหน้าที่เขาบอกบางทีตอนกลางวันแดดแรงมากต้นไม้หรือแม้แต่หินที่อยู่ข้างล่างมันเก็บความร้อนมันก็จะปรากฏบนเรดาร์ว่าร้อนอีกพอร้อนอีกเอ้ามันไม่ใช่คนเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของเขาเนี่ยมันจะต้องละเอียดมากๆ
ค่ะ ใช่ อืม
ตรวจจับคือจะ ปฏิบัติภารกิจกับทางภาคพื้น
ครับ
ครับในการที่ บินลาดตระเวนสำรวจ
ครับ
พื้นที่ที่คาดว่าน่าจะเจอ ที่เป็นพื้นที่เป้าหมาย
ครับ
ครับ และก็ในการสนับสนุนทางภาคพื้นในการลำเลียง
ครับ
ชุดเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหรือได้รับการบาดเจ็บเจ็บป่วยในการลำเลียงส่งกลับขึ้นมาครับ
ครับ อืม ทีนี้อย่างเห็นว่ามี
ในส่วนผมก็คือ เป็นการบินก็คือเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติเนี่ยที่ควบคุมกล้องเนี่ยเขาเขาจะบอกติดต่อสื่อสารกับนักบินในในการบินครับว่า
ครับ ครับ อืม
ให้ให้ทำการบินเข้าไปในจุดไหนอะไรยังไงมั่งแล้วก็เขาจะมีขั้นตอนการควบคุมกล้อง
ครับ
คุณผู้ชมเห็นเขาเรียกจอเรดาร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจประเด็นคือสมมติภาคพื้นดินเนี่ยอย่างทางด้านวันนี้ก็คือซิงก้าเขาเข้าไปเดินเท้าเสร็จแล้วทางด้านรักคิ้วเนี่ยเขาจะดูเช่นซิงก้าบอกเฮ้ยเหมือนกับเจอบุคคลต้องสงสัยหรือเจอจุดที่น่าจะใช่
อา ค่ะ ค่ะ
ทางด้านของแรคคิ้วเขาก็จะบินจับความร้อนทันทีเลยว่าตรงนั้นเนี่ยมันใช่คนหรือเปล่าซึ่งถ้าใช่ก็ทางด้านของภาคพื้นดินซิงก้าก็จะเข้าทันที
ใช่ อืม ค่ะ อืม
เรียกว่าช่วยกันทั้งภาคเดินเท้ากับภาคอากาศนี่ฮะอ้าวผมกลับมาตรงนี้คุณผู้ชมครับภาพที่จะเปิดให้ดูต่อไปนี้มีอีกหนึ่งหน่วยงานวันนี้เอาจริงทุกภาคส่วนเขาระดมกันล่าเสี่ยแป้งอีกชุดหนึ่งเลยก็คือชุดของตำรวจภูธรภาคแปด
อืม
เป็นชุดที่ถูกเรียกเข้ามา
ค่ะ
ปกติแล้วภาคใต้เนี่ยจะเป็นตำรวจภูธรภาคเก้านะครับคุณผู้ชมฮะเขาจะคุมโซนภาคใต้แต่เขาก็เสริมภาคแปดเข้ามาด้วย
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยรู้ว่าชุดล่าเสี่ยแป้งจากภาคแปดเนี่ยเอาจริงเขาก็เสียสละเหมือนกันวันนี้เอาจริงๆเราเพิ่งทราบว่าภาคแปดเขาเข้าไปอยู่ในป่าห้าวันห้าคืนแล้วนะครับและภาพที่จะเปิดให้ดูต่อไปนี้นี่คือภาพในป่าว่าเขาล่าเสียแป้งกันยังไงลองดูภาพที่หนึ่งเลยครับผู้ชมฮะ
อืม ค่ะ
โดยชุดของตำรวจภูธรภาคแปดไปเจอกับฝนถล่มก่อนเลย
เจอฝนกับน้ำป่า
อืม
ผู้กับเทล
ดูนะฮะ
ค่ะ
กำลังเดินลงมา
ฟังนะฮะนี่คือชุดไล่ล่านะฮะ
ส่วนผม ขี่มอไซค์ลงมา นี่ นี่ครับ น้ำป่า ฮะ เดินตรงมาเลยเป็นสะพานอยู่ตรงมาเลยเออ
คุณผู้ชมครับเราได้รับข้อมูลมาว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือหน่วยสวาทของปฏิบัติการพิเศษของภาคแปดเขาเขาแบ่งกำลังสองชุดเขาขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเขา
เจอฝนกับ เจอฝนกับน้ำป่า ผู้กับเทล กำลังเดินลงมา
เพื่อจะลัดเลาะไปตามป่าผมไม่ต้องบอกพิกัดแล้วกันนะฮะ
ส่วนผม ขี่มอไซค์ลงมา
ขณะที่กำลังไล่ล่าไปเนี่ยคุณผู้ชมคลิปที่หนึ่งจะเห็นว่าเจอน้ำป่าปิดทางเห็นใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
แล้วดูตำรวจของพวกเราดิ ตัวเปียกมาลอกมาแลกเลยฮะ
ฝนตก
มันจะมีคลิปที่สองอีกอ้าวลองให้ดูฮะเป็นภาพที่พวกเราจะไม่เคยเห็นถ้าพี่ๆตำรวจเขา
ค่ะ
เขาไม่เอาออกมาให้ดู
อืม
เพื่อจะได้เห็นว่าปฏิบัติการของเขาคุณผู้ชมฮะการที่จะล่าไอ้แป้งคนเดียวเนี่ยเขาสุ่มเสี่ยงขนาดไหน
ค่ะ
นี่เป็นคลิปที่สองคือตอนเจ้าที่พอรู้ว่าเมื่อกี้ถนนมาตัดขาดเขาก็ต้องลัดเลาะตรงบริเวณริมน้ำตกนี่ฮะ อย่าลืมนะฮะห้าวันห้าคืนบางวันก็ฝนหยุดบางวันก็ฝนถล่มบางวันก็น้ำป่าไหลหลากนี่ฮะอันนี้ขอตัวที่สองก่อนนะฮะทีมงาน
อืม
นี่พวกพี่ๆเขาก็เหมือนกับเก็บภาพเอาไว้ด้วย
ค่ะ
นี่คือคลิปตัวที่สอง
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวเปิดตัวที่สามถัดมาเลยนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นช่วงเวลาใกล้ค่ำเราจะเห็นหน่วยไล่ล่าเองเริ่มที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะทำเคลียร์พื้นที่เพื่อจะใช้ปักหลักยามค่ำคืน
อืม
คุณผู้ชมดูฮะเหมือนนอนตรงเหวที่ลาดลงไปตรงน้ำตก
เออ
คุณผู้ชมลองเดาว่าพวกเขาทีมสวาทหน่วยไล่ล่านอนกันยังไงก็คือเหมือนกับเขาต้องอะไรนะเปิดทางหญ้า
ถางป่าหน่อย
อย่าเรียกว่าถางป่าเดี๋ยวเขาหาว่าเขตอุทยานจิตดีระวังนิดนึง
เออๆ อา ค่ะ ขออภัย
ประเด็นก็คือเหมือนกับเขาเรียกตัดต้นไม้เล็กๆมันก็ต้องตัดเนาะ
เออ ต้องตัด
ไม่ตัดเขาจะนอนยังไง
อืม
นี่ฮะเขาไม่ได้ตัดต้นไม้ใหญ่นะเขาอาจจะเหมือนกับไอ้พวกต้นไม้เล็กอะที่มันเป็นตอๆเนี่ย
ไม่ใช่ อา เหมือนเคลียร์พื้นที่ให้นอนได้อะ
เนี่ยฮะ ก็คือพวกใบกิ่งอ่อนต่างๆเพื่อที่จะเหมือนกับปูผ้าใบนอนนี่ฮะ
ค่ะ
เปิดเสียงขึ้นมาเลยครับทีมงานฮะ อยู่กันอย่างนี้แหละครับ ถัดมาตัวที่สี่จิตดีจะเป็นลักษณะการพักของเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ที่พักกลางป่าเนี่ยปักหลักได้แล้วก็จะกางผ้าใบนะคะ แล้วก็ผูกเปลนอน ซึ่งคุณผู้ชมสังเกตเจ้าหน้าที่ทุกคนนะ ไม่มีใครถอดเสื้อถอดผ้าหรือรองเท้าเลยนะคะเขาจะต้อง
เออ ใส่
ใส่คอมแบทอยู่ตลอดเวลา เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาค่ะ
คุณผู้ชมนี่คือตอนที่หุงหาอาหารเห็นบอกจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเดี๋ยวขอดูอันนี้ที่สี่ก่อนนะฮะไม่แน่ใจจะเห็นรองเท้าคอมแบกไหม
ค่ะ อืม
เขาถอดไม่ได้นะฮะ
ใช่ค่ะ
บางคนบอกเฮ้ยฝนหยุดตกแล้วก็ถอดรองเท้าหน่อยไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าเกิดมีการปะทะด่วนขึ้นมา
ได้ อืม
จะต้องรีบลุกขึ้นมาทันที
ค่ะ
นี่ฮะ จะเห็นว่าอันนี้ก็คือพอเขาคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่จะตั้งคืนนี้ได้
ถึงผ้าใบเนาะ
เขาก็จะขึงผ้าใบกันละอองน้ำค้าง
เออ
เพราะกลางคืนหนาวมากนะฮะ
ค่ะ
แล้วท่านลองนึกถึงสภาพว่าเมื่อกี้นี้ฝนตกเปียกรองเท้าก็ชุ่มไปในน้ำ
ใช่ ค่ะ
แต่ถอดออกไม่ได้สักชิ้นฮะ นี่ ถัดมาครับคุณผู้ชมฮะการทำอาหารการกินกลางป่าจะเห็นว่าพี่ๆตำรวจของเรา นอกจากพกปืนต้องห้ามลืมหม้อ
ค่ะ
เป็นตำรวจต้องตามหม้อ
อืม
นี่ หม้อหนึ่งใบสำคัญกับพี่ๆหน่วยสวาทมากเดี๋ยวขอเอาบาลงแป๊บหนึ่งฮะ
พานหมอ ถูกเลย มีดบาด
จริงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปหาปาเต้เลย
ลึกไหม
ป๊าบ ตายอยู่ครับตายอยู่
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับโอ้ Enjoy ครับ โอ้
หนาวครับร้านดีแต่คนกินน้ำท่อมพอได้คำเดียวเลย
คุณผู้ชมครับเห็นข้าวคนละช้อนไหมขอดูคลิปตัวนี้ก่อนนะตอนที่กินนะ
อืม
คุณผู้ชมแล้วเขาบอกว่าเขาโดนมีดบาดด้วย
ค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยนะฮะข้าวกันคนละช้อนกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปข้าวผสมบะหมี่เลยนะฮะ
แล้วก็ปลากระป๋องด้วย
แล้วก็ปลากระป๋อง
อืม
อร่อยไหมครับ
เนี่ยเหมือนแซวเล่นกันนะ อร่อยไหมดูดิฮะ
อร่อยไหมครับโอ้ Enjoy ครับ โอ้
อืม
พอได้คำเดียวเลย
นี่คุณผู้ชม เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราจะไม่เห็น
ใช่
ว่าพี่ๆเขาลำบากตากตำขนาดไหน
ค่ะ